สวัสดีครับ Sarawut turf care นะครับเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นวันหยุดของผมนะครับผมก็มีเวลาที่จะ ดูแลหญ้าสนามหญ้าหน้าบ้านของผมนะครับ วันนี้นะครับผมจะทำการซ่อมหญ้าสนามหญ้าของผมบางจุดนิดหน่อยนะครับที่มันยังไม่เต็มพร้อมกับ จะทำการปรับพื้นที่ขยายแปลงหญ้าหน้าบ้านของผมให้มีพื้นที่กว้างออกไป นิดหน่อยนะครับ ก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆนะครับมารับชมด้วยกันนะครับว่าผมจะมีวิธีการซ่อมหญ้าอย่างไรมีวิธีการปรับ ขยายแปลงหญ้าผมอย่างไรนะครับพร้อมแล้วก็ไปรับชมด้วยกันเลยนะครับ มาดูจุดแรกกันก่อนเลยนะครับเพื่อนๆจุดแรกจุดนี้ก็คือที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นต้นเตยด่างนะครับ ต้นเตยด่างที่โครงการเขา จัดสวนมาให้ตั้งแต่ทีแรกนะครับเขาก็จะปลูกแบบเป็น curve ไม่ให้มันเป็นเส้นตรงนะครับเพื่อให้เกิดความสวยงามในแบบการจัดงานภูมิทัศน์นะครับ แต่ปัญหาคือเวลาที่ผมทำการตัดหญ้านะครับผมก็ต้องทำการดัดโค้งตัวนี้ตามนะครับ มันเดินไม่เป็นเส้นตรงซึ่งส่วนตัวผมนะครับผมไม่ชอบนะครับ อีกอย่างคือเตยด่างนะครับเวลามันโตนะครับมันก็จะแตก ทรงพุ่มออกมาแน่นมากเลยนะครับมันจะปกคลุม สนามหญ้าของผมนะครับหญ้าก็จะ ไม่โดนแสงนะครับ พอหญ้าไม่โดนแสงมันก็ต้องยืดหาแสงนะครับเวลาผมมาตัดอีกทีมันก็จะเป็นแผลถากเป็นสเกลนะครับมันไม่สวยนะครับ จุดนี้ก็เป็นต้นเตยด่างอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ปลูกล้นออกมานะครับเป็นเขิบ แทนที่ผมจะทำการตัดหญ้าเดินตรงไปให้สุดทีเดียวก็ต้องมา ไล่ดัดจากจุดนี้ขึ้นไปนะครับซึ่ง มันสไลด์มันก็ไม่ดีนะครับเวลาตัดหญ้ามันทำงานได้ลำบากนะครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะขุดต้นเตยด่างกอนี้ออกนะครับจุดนี้ออกให้ปรับให้เป็นเส้นตรงแล้วก็เอาไปให้แม่บ้านนะครับไปปลูกที่ทำงานนะครับ หลังจากขุดเตยด่างออกไปนะครับผมก็จะทำการปรับพื้นที่ผมก็จะได้สนามหญ้าเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ จุดนี้นะครับ แต่จุดที่เพื่อนๆเห็นเป็นสีน้ำตาล 2-3 จุดตรงนู้นนะครับ มันเกิดจาก ครั้งก่อนนะครับที่ผมทำการ verticut ซอยหญ้าออกนะครับ จริงๆแล้วหญ้ามันเริ่มเต็มมาแล้วนะครับแต่ว่าปัญหาที่ผมเจอคือ มันมีวัชพืชหญ้าพันธุ์อื่นปนมานะครับผมก็เลยได้ทำการขุดแซะออกไปเยอะมากเลยนะครับ หญ้าตัวนี้ก็เป็นหญ้าที่ผมแซะออกมานะครับดูใกล้ๆมันคล้ายหญ้าพาสพาลัมมากเลยนะครับแต่ไม่ใช่นะครับ มันเลื้อยเร็วมากเลยนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นหญ้าชนากาศน้ำเค็มนะครับคล้ายๆกับพาสพาลัม มันหนาแน่นมากเลยนะครับ เวลาตัด ต่ำๆมันก็จะเป็นตอ โดนตอนะครับตัวนี้เป็นตอมันปนมานิดเดียวมันก็ ลุกลามได้นะครับ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเคยเจอปัญหา หญ้าพันธุ์นี้ที่ปลูกในสนามหรือเปล่าครับช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผม แซะ หญ้าปนออกมานะครับ ตัวนี้ก็ยังเห็นชัดเจนเลยนะครับยังไม่ได้แซะออก ไหลบนดินก็เลื้อยได้นะครับ มีทั้งไหลบนดินไหลใต้ดิน จุดนี้ก็เป็นอีกจุดนะครับที่ครั้งก่อนที่ผมได้คอลลิ่ง ทิ้งไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นโรคแฟรี่ลิงนะครับแต่ว่าที่เห็นเป็นสีเขียวอ่อนจุดนี้นะครับไม่ใช่หญ้าญี่ปุ่นของผมนะครับ ไปดูใกล้ๆมันก็จะเป็น น่าจะเป็นหญ้าชนากาศนะครับ ชนากาศน้ำเค็ม เดี๋ยวแพลนการทำงานของผมวันนี้นะครับผมจะ เอาหญ้าพื้นที่ จุดมุมจุดนี้นะครับ ผมจะแซะพลักออกมาไล่ทำการไล่ซ่อมเปลี่ยนหญ้าที่ผมแซะออกและก็วัชพืชที่ติดมานะครับเปลี่ยนออกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็จะไล่ขุดเอาต้นเตยด่าง แนวนี้นะครับออกนิดหน่อยนะครับจากนั้นก็จะทำการปรับพื้น ผิวให้เรียบนะครับ ผมคิดว่าผมจะทดลองหาหญ้าพันธุ์อื่นมาปลูก โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปเริ่มงานกันเลยครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงานรื้อต้นเตยด่างปรับพื้นสนามหญ้าแล้วก็นำหญ้ามาซ่อม จุด ที่หญ้าไม่เต็ม 2-3 จุดของผมจุดนี้นะครับพอทำการ รื้อแล้วก็ซ่อมสนามเสร็จฝนก็ได้ตกลงมาพอดีนะครับก็โชคดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะหาหญ้ามาปลูกใหม่นะครับ จุดที่เป็นสีน้ำตาลจุดนี้นะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะ ปลูกหญ้าอะไร แต่ผมคิดว่าผมน่าจะหาหญ้า zoysia นะครับมาปลูก มันจะได้เหมือนกับแปลงหญ้าญี่ปุ่นสนามหญ้าหน้าบ้านของผมจุดนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นสกุลเดียวกันครับ เพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ถ้ามีข้อคิดเห็นอย่างไรอยากให้ผมลองปลูกหญ้าอะไรก็คอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ Sarawut turf care นักดูแลสนามหญ้าครับ